บวร On Tour อุบลราชธานี
ชุมชนคุณธรรมขับเคลื่อนด้วยพลังบวรต้นแบบ วัดหนองหลัก ตำบลเหล่าบก อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี เดิมชื่อวัดธรรมรังสี ต่อมาเปลี่ยนเป็นวัดหนองหลักตามชื่อของหมู่บ้าน ปัจจุบันมีพระครูศรีธรรมวิบูลย์ เจ้าคณะอำเภอม่วงสามสิบ เป็นเจ้าอาวาส ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ วัดแห่งนี้ได้มีการสร้างหอพระไตรปิฎกหลักคำจันทร์ ตามชื่อของพระครูหลักคำจันทร์ เจ้าอาวาสรูปที่สอง
หอไตรกลางน้ำเป็นหอไตรเก่าแก่ โดยพระครูหลักคำจันทร์เป็นคนที่นำคัมภีร์มาจากนครเวียงจันทร์มาตั้งต่อมาพระครูศรีธรรมวิบูลย์องค์ปัจจุบัน เป็นคุณริเริ่มพาญาติโยมตั้งหอไตรกลางน้ำขึ้นมาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
หอพระไตรปิฎกหลักคำจันทร์ เป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าอุ่นเมืองมิ่งเมือง ซึ่งเป็นพระที่เก่าแก่ เป็นสถานที่เก็บรักษาคัมภีร์ใบลานที่สำคัญของวัด เป็นที่ศึกษาหาความรู้ท้องถิ่น เมื่อมาชมหอไตร มาทำบุญ มาไหว้พระ มาท่องเที่ยวแล้ว ยังสามารถศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับใบลานของวัดหนองหลักได้ มาวัดได้ความรู้
วัดหนองหลักมีกลุ่มสมุนไพรหลายสิ่งหลายอย่างมีโบสถ์หินอ่อน วัดหนองหลักนี่เป็นวัดที่มีการสวดมนต์ประจำเดือนทุกวันตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงวันที่เจ็ดทุกประจำเดือน แล้วก็มีสวดวันเสาร์ที่ที่หอไตรกลางน้ำเป็นประจำมีสวดประจำวันขึ้นสิบห้าค่ำ ทุกสิบห้าค่ำของทุกเดือน
ความร่วมมือระหว่างชุมชนกับวัดหนองหลัก ทางวัดได้จัดพื้นที่ให้ชาวบ้านนำสินค้าโอท็อป พืชผักสมุนไพร มาจำหน่ายให้นักท่องเที่ยว
ที่นี่เป็นศูนย์ท่องเที่ยวคนมานมัสการกราบไหว้ ก็มีสินค้าออกมาเพื่อ จะได้โชว์นะคะ เป็นสินค้าของหมู่บ้านเรา ก็มีทอเสือกกนะคะ มีเสือกก มี ผ้าเช็ดเท้าพรมเช็ดเท้า มีสมุนไพร สมุนไพรของที่นี่นะคะ ก็จะขึ้นชื่อเป็นลูกประคบกับยาอบสมุนไพร และครีมขับผิวมะขาม ซึ่งทุกอย่างนี้เราจะปลูกเองและมีสินค้าในท้องถิ่นเรานะคะ เอามาครีมขับผิวมะขาม ก็เป็นสินค้าโดดเด่นของที่นี่นะคะ มีคนสั่งเยอะ มีออเดอร์จากต่างประเทศก็มีนะคะ แล้วก็เป็นน้ำมันเหลือง น้ำมันมนดีเลิศเทพประเสริฐนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยนะคะ ที่นี่ก็มีแปลงพืชสมุนไพรนะคะ ที่เราจะ เอาไว้ให้สำหรับคนที่มาเที่ยวในวัดดูนะคะ มีโรงอบสมุนไพร มีครบวงจรในนี่เลยนะคะ ในส่วนของชาวบ้านที่ร่วมกับทางวัดก็มีเยอะนะคะ อย่างการบูรณะปฏิสังขรณ์ในวัดนี้ ก็จะเป็นเทพื้นเทอะไรนี่ก็เป็นความร่วมมือของชาวบ้านกับวัดนะคะ เราจะช่วยกันวัดบ้านโรงเรียน
โอ้ยละพี่ชายเอ้ยจังหวะละพี่ชายเอ้ยไผแต่กายมากำน้องละคำนั้นให้ไอแบหัวพระไตตั้งอยู่แทเล่
ชุมชนบ้านหนองหลัก ยังมีชมรมหมอลำบ้านหนองหลัก ที่ได้สืบสานวัฒนธรรมและประเพณีตามวิถีของคนอีสาน
แทเล่มาไหวเบิ่งแน่เด้อย่านแต่เงอ
โดยได้มีกลอนลำ และเสียงแคนอันไพเราะเป็นอย่างยิ่ง
เธอเลอเห็นเจ้า
ซะแล้
สีสุโธ
ว
เจ้าญาปทุมมาอยู่ในหนองน้ำหอพระไตงามล้นไผมาเห็นนั่นก็ได้ซามีพลาจังได้มากราบไหว้พระไตรแก้วไตแก้วนอผู้โทนั้นละนานวลนวลนาละนานวลนวลนามีบุญหลายจังได้มากราบกรมมีบุญหลายจังได้มากราบกรมขอเชิญมาชมเมืองดูท่านเมืองดูท่าน